สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์ในช่อง May's World นะคะ คลิปนี้นะคะเมย์ไม่ได้มาทำชุดนะคะ แต่เมย์จะมาทำเบสิกแพทเทิร์นตัวเสื้อนะคะ หลายๆคนชอบชุดที่เมย์ทำก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยากให้เมย์แบบสาธิตการทำแพทเทิร์นนะคะ คลิปนี้เมย์จะมาสาธิตการทำแพทเทิร์นนะคะ ว่าเมย์ทำยังไงนะคะ ก่อนที่เมย์จะไปวางผ้าก็ตัดชุดนะคะ คลิปนี้จะเป็นเฉพาะตัวเสื้อก่อนนะคะเชิญรับชมได้เลยค่ะอ๋ออ ก่อนที่จะไปชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ให้ช่องเมย์ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไปรับชมได้เลยค่ะว่าเมย์ทำแพทเทิร์นยังไงนะคะ ก่อนที่จะได้ชุดสวยๆค่ะ สิ่งที่ต้องใช้ก็จะมีดินสอ ยางลบนะคะ ไม้บรรทัด ไม้บรรทัดก็จะมีไม้บรรทัดตรงแบบนี้นะคะ ไม้บรรทัดโค้งสะโพก U curve สายวัด ลูกตัวกลิ้งนะคะ กรรไกร แล้วก็กระดาษทำแพทเทิร์นค่ะ กระดาษแพทเทิร์นนะคะ พับครึ่งแบบนี้นะคะ เราวัดจากชายกระดาษนะคะ ขึ้นมา สามสิบ เซนค่ะ วางขึ้นมา สามสิบ เซนแล้วก็ขีดเส้นตรงนะคะ อันนี้จะเป็นเส้นเอวค่ะ เขียนตัวเลขไว้เลยนะคะว่าเอวของเราเนี่ยวัดมาได้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็จากเอว จากเส้นเอวนะคะ วัดลงไปตามที่เราวัดได้นะคะ ระหว่างเอวไปสะโพกล่างค่ะ ของอันนี้เป็นสะโพกล่างนะคะ เขียนตัวเลขที่เราวัดไว้ได้นะคะ จากสะโพกล่างนะคะ มาเส้นเอว เราแบ่งครึ่งค่ะ จะได้เส้นสะโพกบน ไม่ขอกลับหัวกระดาษนิดนึงนะ จากนั้นเราวัดจากเส้นเอวนะคะ วัดจากเส้นเอวนะคะ ขึ้นมาข้างบนนะ จะเป็นเส้นอก คือเอวหน้าถึงอก อันนี้จะเป็นเส้นอกนะคะ เขียนตัวเลขไว้นะคะว่าอกของเราเนี่ยกี่เซนนะคะ รอบอกที่ได้นะคะ บวกสี่ เมบวกสี่แล้วก็หารสี่นะคะ จะได้ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า แต่ชิ้นหน้ามีจะทำใหญ่กว่าชิ้นหลังหนึ่งเซนนะคะ อันนี้มาร์กอกที่เราได้ก่อนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสะโพกค่ะ เอารอบสะโพกบวกสี่หารสี่เหมือนกันนะคะ แต่สะโพกอ่ะมีทำเท่ากันนะคะ พอเราได้เส้นสะโพกนะคะ ลากเส้นสะโพกกับเส้นเอวมาบรรจบกันค่ะ แล้วก็พับกระดาษนะคะ ให้เส้นมันขนานกันนะคะ แล้วก็ให้ช่องว่างตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ระหว่างเส้นเนี้ย พับมาประมาณสักครึ่งนิ้วค่ะ อันนี้นะคะเป็นเส้นสะโพกนะคะ แล้วก็พับ แล้วก็มีก็ใช้ลูกกลิ้งนะคะ กลิ้งมาร์กเส้นนิดนึงค่ะ แล้วก็ อันนี้เป็น เส้นอกนะคะ พอเรากลิ้งเส้นได้เรียบร้อยแล้ว เราก็ขีดสองเส้นนี้เชื่อม สองจุดนี้เชื่อมกันค่ะ เส้นสะโพกนะคะ แล้วก็วัดจาก ตรงนี้นะคะ ด้านข้างมุมตรงนี้ มานะคะ ว่าสะโพกเราได้เท่าไหร่ อันนี้จะเป็นชิ้นหลังนะคะ เส้นอกก็เหมือนกันค่ะ เส้นอกนะคะ ชิ้นหน้าเราบวกหนึ่ง ชิ้นหลังเราลบหนึ่งนะคะ แล้วเราก็วัด ตรงนี้นะคะ ว่ามันเหลือกี่เซน มาถึงเส้นเอวนะคะ แล้วก็ ขีดตั้งฉากขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ ตั้งฉากจนสุดขอบกระดาษไปเลยนะคะ แล้วก็เส้นสะโพกหลังนะคะ ก็ขีดทะแยง คือขีดมาบรรจบเอวเลยนะคะ ตรงนี้ อันนี้ชิ้นหน้า อันนี้ชิ้นหลัง เรามาดูเอวนะคะ เอวเมย์จะหักเข้ามาก่อนนะคะ สองจุดห้า เซนนะคะ ตะเข็บด้านข้างนะคะ หักเข้ามา สองจุดห้า เซน วัดกลางหน้าเข้ามานะคะ ได้เท่ากับครึ่งของอกห่างนะคะ ก็มาร์ค อันนี้เมย์จะทำเกล็ดกว้างสามเซนนะคะ อันนี้สอง อันนี้หนึ่งนะ มาร์กไว้ก่อนค่ะ อย่าเพิ่งขีดเกล็ดนะ อันนี้ สองจุดห้า เซน นี่ สองจุดห้า เซนค่ะ ชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหลัง เมวัดเข้ามา เข้ากันกับครึ่งอกห่างนะคะ แล้วก็ มาร์ค หลังจากนั้นเราก็จะเช็คเอวนะคะว่า เอวที่ได้เนี่ยค่ะ มันพอดีกับเอวจริงเราไหม เมเอาเท่าเมเอาพอดีเลยนะคะ เมไม่เผื่อหลวมนะตัวเอวจริงอ่ะ ก็ วัด สายวัดค่ะ วัดเข้ามานะคะ แล้วก็ บริเวณที่เป็นเกล็ดนะคะ อันนี้เป็นเกล็ดแล้วก็ข้ามนะคะ มือจิกไว้ก่อน คือได้ตำแหน่งก็ข้ามเกล็ดค่ะ ก็วัด แล้วก็ มาร์กไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ข้ามเกล็ดนะคะ ไม่วัดเกล็ดนะคะ มาตรงนี้ แล้วก็วัดยาวมานะคะ ของมีเกินมาประมาณหนึ่งเซนนะคะ ก็คือถ้า คือเอวเราจะหลวมประมาณหนึ่งเซน ตรงนี้แม่จะกินเข้าไปแบบ จุดสองห้าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นี่ตรงนี้เข้าไปจุดสองห้านะคะ ตรงนี้จุดสองห้า แล้วก็ตรงนี้อีกจุดสองห้า จุดสองห้า มันก็จะครบหนึ่งเซนแล้วค่ะ เมย์ก็จะตีเกล็ดนะคะ ก็ตีเต้งเส้นตั้งฉากนะคะ อันนี้เป็นชิ้นหลังนะคะ เมย์ก็จะตีลงมาประมาณ เอ่อ เลยเส้นสะโพกบนนะคะ ลงมานะคะ ประมาณสี่เซนค่ะ นะคะ แล้วก็ ขีดขึ้นไปหา จุดที่เรามาร์กไว้ค่ะ ที่เราแก้ไว้แล้วนะคะ แล้วก็ อันนี้ชิ้นหน้า อันนี้ชิ้นหน้านะคะ ขีดตั้งฉากลงมาค่ะ ชิ้นหน้ามี มีลงมาประมาณสองเซนนะคะ แม่ทัดโค้งสะโพกนะคะ มาโค้ง สะโพกนะคะ อันนี้ชิ้นหลัง พอเราโค้งเส้นสะโพกตรงนี้แล้วนะคะ เมย์ก็จะต่อขึ้นมาเป็นเส้นอกนะคะ ใช้ U-curve ค่ะ นี่ตะเข็บข้างของเราก็เรียบร้อยนะคะ เรามาทำช่วงเหนือเส้นเอวขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ สายวัดค่ะ นี้ที่เราได้วัดได้เอวนะคะ มาถึงอกนะคะ แล้วก็ อกไปถึงข้างคอค่ะ อกถึงข้างคอนะคะ เอวถึงอก อกถึงข้างคอนะคะ มาร์กไว้ แล้วก็เอวนะคะ ถึงไหล่ค่ะ นี่เป็นเอวหน้าถึงหัวไหล่นะคะ แล้วก็ อันนี้ เดี๋ยวเมย์ขีดมันชัด ก็จะมาหาเส้นคอนะคะ เอารอบคอหารหกค่ะ อย่างนี้ได้เท่าไหร่นะคะ ก็ มาร์กไว้นะคะ แล้วก็ เส้นนี้นะคะ เส้นนี้เส้นไหลลาดนะคะ นี่จะขีดตรงมาจนถึงกลางหน้าเลยนะคะ นี้ แล้วก็นี่เราก็วัด ได้รอบคอหารหกเหมือนกันค่ะ และเส้นคอสูงมันจะมาอัตโนมัติเลยนะคะ ตรงนี้ มันจะมาเองอัตโนมัติ แล้วก็เราก็แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งนะคะ เส้นคอสูงนะคะ แล้วก็ ขีดตั้งฉากตรงไปเลยค่ะ ก็จากมุมตรงนี้นะคะ วัดไปให้ได้เท่ากับ ไหล่กว้าง ที่เราวัดได้นะคะ ตกลงไปตรงเส้นนี้นะคะ ที่เราแบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งค่ะ แบ่งครึ่ง เส้นไหล่นะคะ แบ่งครึ่ง แล้วก็ลากเส้นไหล่มายังจุดอกนะคะ ก็คือครึ่งอกห่างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นครึ่งอกห่าง ก็ลากเส้นไหล่มาบรรจบค่ะ จากนั้นเราก็พับเส้นนี้นะคะ แล้วก็พับ วาง วางให้มันตรงกับเส้นนี้นะคะ เส้นไหล่เดิมเนี่ย แล้วก็ให้เส้น ให้ความยาวของตะเข็บไหล่ค่ะ ตกตรงนี้นะคะ อันนี้มันยังไม่ถึง เมย์ก็ขยับ โอเคนะคะ เรายังคงเส้นไหล่เดิมตรงนี้ไว้นะคะ แล้วก็ ให้มันตรงจุด พอให้มันตกลงจุดไหล่ลาดนะคะ แล้วก็ขีด ระหว่างนี้นะคะ เราก็ หาบ่าหน้าไปเลยค่ะ บ่าหน้านะคะ เรา เราได้เท่าไหร่นะคะ ก็จะวัดมาครึ่งหนึ่งของบ่าหน้านะคะ นี่จะเส้นได้บ่าหน้านะคะ นี่จะเป็นเส้นเกล็ดไหล่ ของเมย์ค่ะ ได้เส้นเกล็ดไหล่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดู การโค้งตรงหน้าอกกันค่ะ เอา U curve มานะคะ โค้งเส้นอกค่ะ แล้วก็ วาง U curve แบบนี้นะคะ แล้วก็หัน U curve แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเส้น อก อันนี้จะเป็นอกที่เราโค้งได้นะคะ มาดูชิ้นหลังกันค่ะ เป็นเส้นอกนะคะ วัดเข้ามาเท่าครึ่งอกห่างนะคะ แล้วก็ ตีเกล็ดให้เรียบร้อยค่ะ เราดูเอวนะคะ เราใช้ เราใช้ข้างคอไปแล้วนะคะว่าเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ เอามาเริ่มต้นตรงนี้นะคะ ดูว่าด้านหลังเรา เราวัดได้เท่าไหร่ อันนี้เป็น ข้างคอ หลังนะคะ ก็คือข้างคอหน้าเราได้เท่าไหร่นะคะ เรามาร์กไว้ในสายวัดแล้วก็ต่อมาเลยค่ะ ข้างคอหน้านะคะไปถึงข้างคอหลัง จากนั้นเราก็ข้างคอหลังนะคะ นี่เราก็วัดเข้ามา เป็นมุมฉากนะคะ ให้ได้เป็น ตามรอบคอนะคะ อันนี้เมย์จะวัดลงมาวัดจากจุดนี้นะคะ ลงมาสองเซน แล้วก็ลากเส้นตั้งฉากค่ะ วัด อก อันนี้ อันนี้จะเป็นข้างคอสูงที่เราวัดได้นะคะ ตรงนี้ นี่เป็นข้างคอสูงนะคะ แล้วก็ เราก็จะมาวัดไหล่ลาดนะคะ ว่าจากเอวขึ้นมาถึงไหล่เนี่ย ด้านหลังของเราได้ กี่เซนนะคะ วัดต่อมาเหมือนกันเลยค่ะ ว่าไหล่ลาด ว่าไหล่ลาดข้างหน้าเราใช้ไปเท่าไหร่นะคะ แล้วก็วางไว้ตรงเอวค่ะ วางไว้ตรงเอวแบบนี้นะคะ ไหล่ลาดข้างหน้า แล้วก็ลากสายวัดขึ้นไปค่ะ ให้ได้เท่ากับไหล่ลาด ที่เราวัดได้นะคะ นี่จะเป็นไหล่ลาดด้านหลังค่ะ ก็วัดจากปุ่มคอตรงนี้นะคะ ลงมาที่ไหล่ลาดค่ะ ให้ได้เท่ากับความยาวของตะเข็บไหล่ค่ะ แล้วก็เราก็จะมาวัดเส้นบ่าหลังนะคะ ครึ่งหนึ่งของบ่าหลังนะคะ พอเราได้บ่าหลัง บ่าหน้าแล้วนะคะ แล้วก็เส้นอก ก็เส้นไหล่ เราก็จะมาโค้งวงแขนค่ะ เมย์ขอโค้งวงแขนชิ้นหน้าก่อนนะ วงแขนชิ้นหลัง โอเคค่ะ ก็เป็นอันว่าไอ้ เบสิกแพทเทิร์น ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แพทเทิร์นที่เมย์ทำนะคะ นี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะคะ ใครสงสัยหรือมีคำแนะนำคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ถามเมย์ได้นะคะ แพทเทิร์นอันนี้นะคะที่เมย์แจ้งไว้นะคะ เมย์เรียนมาจากอาจารย์เพชรนะคะ หรืออาจารย์จารุตค่ะ ก็ตัวอุปกรณ์อันนี้นะคะ U-curve นะคะ มองเห็นไหม มันจะใสๆเนาะ ที่เมย์ใช้โค้งวงแขนนะคะ แล้วก็ใช้ตะเข็บข้างแล้วก็ตรงหน้าอกด้วยนะคะ อันนี้เมย์ซื้อมาจากครูเพชรนะคะ จากอาจารย์เพชรค่ะ ติดต่ออาจารย์ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้เมย์ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ